รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทุกเพศทุกวัยทางช่อง 5 HD แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาพบกับทีมอุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนซึ่งก็คือคุณยายสูงวัยอายุ 70 กว่า 80 กว่ากันแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าสืบเนื่องจากที่หลานชายต้อง หยุดการทำงานที่กรุงเทพมหานครแล้วก็กลับไปอยู่ภูมิลำเนาที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ชวนคุณยายเนี่ยทำ TikTok ค่ะปรากฏว่ามีคนชอบมีคนติดตามมากมายเป็นที่นิยมเป็นช่อง TikTok และแฟนเพจอุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนนะคะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์สูงวัยแล้วก็น่ารักมากๆเลยตอนนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนใน TikTok แล้วนะคะแล้วก็หลานซึ่งเป็นผู้ปลุกปั้นช่องนี้ขึ้นมาก็คือช่อง อุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนค่ะตอนนี้นะคะคุณบิ๊กแล้วก็อุ้ยทั้ง 3 ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วนะคะอุ้ยเนี่ยภาษาเหนือก็คือยายย่าก็จะเรียกกันแบบนี้นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากทั้ง4ท่านมาร่วมรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โอ้ยน่าฮักขนาดเลยเจ้า
เจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
น้องบิ๊กเล่าให้ฟังหน่อยเอาเริ่มต้นนะน้องบิ๊กแนะนำให้คุณผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามในช่อง TikTok ของเรารู้จักอุ้ยทั้ง3ท่านหน่อยว่าท่านไหนชื่ออะไรบ้างคะ
อ๋อครับผม อ่าอัน อุ้ยแหม่มนะครับผมนะ
อันนี้คุณแม่เจ้า
อ๋อแนะนำตัวเนาะอุ้ยแหม่มเนาะครับผมแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
อุ้ยแหม่ม ค่ะ
อันนี้คุณเกียง
โอเค
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
นี่คุณเหรียญเจ้าสวัสดีเจ้า
อันนี้มาอ่า อ่าก็
คุณเหรียญเจ้าสวัสดีเจ้า
อุ้ยแหม่มอุ้ยเกียงแล้วก็อุ้ยเหรียญซึ่ง ท่านไหนที่เป็นอุ้ยของคุณบิ๊กอะ
อ๋ออุ้ยเกียงครับผมอุ้ยเกียง
อุ้ยเกียงนี่คือ
เขียวเจ้า
อุ้
ชื่อเขียว
ยเกียงเนี่ย อุ้ยเกียงเนี่ย
เจ้า
เป็นยายหรือเป็นย่าของคุณบิ๊ก
อ่าเป็นยายครับผม
ค่ะ
เป็นยายแท้ๆครับผม
ยาย
ค่ะ เป็นยายแท้ๆเลย ดังนั้นเนี่ยต้องถือว่า
ครับ
อุ้ยเกี๋ยงเนี่ยแหละเป็นเจ้าของช่อง แล้วก็
ใช่
คุณบิ๊กเนี่ยนะคะ ปั้นขึ้นมา <laughs> คุณบิ๊กปั้นขึ้นมาจนอุ้ยเกี๋ยงดังขนาดนี้ แล้วก็ไปดึงเอาอุ้ยแหม่มกับอุ้ยเหรียญเนี่ยมาร่วมกันเป็น TikToker นะคะ มาแสดงละครมาเต้นมาทำกิจกรรมต่างๆที่สนุกสนานมากๆเลย จนคนติดตามเยอะขนาดนี้ อยากให้น้องบิ๊กเล่าให้ฟังก่อน เริ่มต้นมัน จุดประกายอะไรขึ้นมา แล้วก็บิ๊กเริ่มสร้างช่องนี้แล้วชวนอุ้ยเกี๋ยงมาทำได้ยังไง
อืมครับผมเริ่มต้นก็คือว่า ตั้งโควิดนะครับ เมื่อที่ทุกคนแบบว่าเหมือนตกงานกันหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนอยู่บ้านกันนะครับตอนนั้น
ค่ะ
แล้วก็กระแส
ค่ะ
TikTok มาอะไรเงี้ยครับว่าอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยครับทุกคนก็กักตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ต้องกลับมาอยู่ที่เชียงรายครับ
อืม
แล้วก็ ตั้งแต่ตอนนั้นมาเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยออกบ้านก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม อืม
เริ่มถ่ายกับวิเกียงก่อนอะไรเงี้ยครับผมนะสักสองสามคลิปอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็เป็นไวรัลเลยครับ
เออ เออ
คลิปที่สามก็มีคนติดตามวันเดียวแสนกว่าคนใน TikTok เลยอะครับ
โอ้โฮ
ประมาณ
สุดยอดมาก
ในคลิปที่สามหลังจากนั้นแล้วผมก็เห็นว่าอุ้ยเกียงก็มีเพื่อนสนิทก็คืออุ้ยแหม่มเนี่ยอยู่ข้างบ้านกันนะครับก็เลยเอามาเล่นด้วยกันอีกอะไรเงี้ยครับผมนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นครับผม
ค่ะ
ครับ
อุ้ยเกี๋ยงเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ คลิปแรกที่ถ่ายนี่คือ4ปีที่แล้วถูกไหมน้องบิ๊ก
ครับ ใช่ครับผม
4ปีที่แล้วเนี่ยอุ้ยเกี๋ยงอายุเท่าไหร่
สี่ปีที่แล้วนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะสิ85ครับผม
อุ้ยเกี๋ยงเริ่มถ่ายคลิปแรกลง TikTok อายุ
ประ
85
มาณ85นะครับผม
85 เริ่มเล่น TikTok
ครับ
คุณบิ๊กเป็นโน้มน้าวใจยังไงให้อุ้ยเกี๋ยงเล่น TikTok ได้อะ
โอ้คือ ตอนแรกก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่าคลิปมันจะต้องแบบเหมือนประมาณว่า
เออ
ต้องถอดเก็บหลายฉากอะไรเงี้ยครับผมนะแล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันยากมากเลยยายไม่เข้าใจด้วยแล้วผมก็เป็นมือใหม่ในการมาแสดงด้วยเนี่ยครับยากทั้งสองคนเลยครับผม
เออค่ะ
เหมือนเราก็เหมือนประมาณว่าสู้ไปด้วยกันนะครับคือแบบประมาณว่า
ค่ะ
ผมก็ครั้งแรกยายก็ครั้งแรกเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีตัวอย่างในเรื่องว่าอุ้ยทุกคนมา
ค่ะ
cover เป็นตัวละครคนนั้นคนนี้ใน TikTok อะไรเงี้ยเหมือนร่วมมือกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทำด้วยกันเนี้ยครับผมก็เลยแบบว่า
ค่ะ
ก็ทำแบบว่าง่ายๆไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม
คุณยาย 85 คุณหลาน 25 แล้วก็จับมือเรียนรู้แพลตฟอร์ม
ครับผม ครับ
TikTok พร้อมๆกัน แล้วก็สู้มาด้วยกัน
ครับ
คุณบิ๊กก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
พี่หนิงก็ทราบว่าทำงานอย่างอื่นที่ไม่ได้จริงไม่ได้มีความรู้เรื่อง production ที่จะถ่ายวิดีโอถ่ายแบบไม่ได้อยู่งานสื่อสารมวลชนมาก่อนเลยใช่ไหม
อ่าจริงจริงจริงอ่ะผมจะมีความรู้เรื่องกราฟิกครับเรียนกราฟิกมาครับผมแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวิดีโอหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าชื่นชอบอยู่ครับบ้างครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่าใช่แต่ก็ต้องมาศึกษาเพิ่มในการถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเพิ่มเติมอีกครับผมเพราะว่าเรามีการแบบว่าไอเดียเกี่ยวกับกราฟิกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะคลิปที่เป็น viral คลิปแรกจำได้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงคลิปไหนคุณบิ๊ก
อ่าคลิปไวรัลอะครับก็คือเป็นคลิปแรกที่ผมเล่นโควิดกับยายครับผมตอนที่เหมือนผมกำลังจะจามอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็คุณยายก็บอกว่าพอผมเริ่มจามแล้วยายก็เริ่มที่จะสุเอาแมสมาใส่อะไรเงี้ยแล้วผมจามครั้งที่สองยายก็เหมือนจะเอาชุด คลุมกันโควิดมาใส่อย่างเงี้ยแล้วผมก็จามครั้งที่สามอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยายก็เหมือนจะเอา ที่ฉีดแมลงมาฉีดผมเลยอะครับถ้าสมมติผมจามเนี่ยครับคลิปนั้นครับผมเป็นไวรัลอะครับ
เออ ค่ะเป็นคลิป viral แล้วก็มันได้กระแสด้วยใช่ไหมเพราะช่วงนั้นในช่วงโควิดกำลังระบาดอยู่พอดี
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะน่ารักมากๆเลยคุณบิ๊กแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่เป็น viral มากๆเลยก็คือว่าเล่น cover ละครเป็นกาสะลองกับซ้องปีบใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ครับผม
ท่านไหนเป็นกาสะลองท่านไหนเป็นซ้องปีบ
ใครใครเป็นการสลองยกมือขึ้นเลย ใครเป็นการสลองนี่ยกมือจำได้ก็ ไอ้เกียร์อะ
อาจจะร้อง
กระบอกเนี้ยเป็นใคร
อุ้ยเกียงอุ้ยเกียง
ไอ้เกียร์ ไอ้เกียร์เป็นอะไรบอก
เป็นปัดแม่ อาจจะร้อง
เป็น กัน
แม่จะร้อง
เป็นการสลองแล้วนี่เรานี่เป็นใคร
นี่เหรอ
อันซองปีบ
ช่องปีเจ้า
เออ
ซองปีบครับผม
<chuckles>
ครับ
แล้วต้องท่องบทเนี่ย ท่องบทเนี่ย จะกินแกงฮ้อยเนี่ย ท่องบทนานไหมคะ <chuckles>
ครับ
หาแกงหอยกินแกงหอยนั่นล่ะ
ท่องบทนานไหมคะ เออ จำได้ไหมคะ อุ๊ยอุ๊ย
จำได้ไหม
อุ๊ยสองท่านจำได้ไหมจำได้ไหมไหนลองต่อบทกันซิจำได้ไหม
จำได้
คือแม่พูดเราจำได้ไหม
จำได้
การสลองจะกินแกงหอยยังพูดหรอ
ก็จะร้องจะกินแกงหอยอ่ะ
จะกินแกงหอยอ่ะกูจะกินแกงหอย
กินแกงหอยจะกินแกงหอยอ่ะ
แล้วไอ้แหม่มไอ้แหม่มไม่เกี่ยงพูดหรอก จะกินยาหาตายไหมนี่อ่ะ
จะกินอย่างวันนี้เราจึงชอบง่ายๆนั่งนักตาย
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะคุณผู้ชมว่าคลิปที่ไวรัลคลิปนี้เนี่ยเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนั้นเนี่ยละครกำลังดังเลยนะคะ ก็คือมีนางเอกก็คือคุณยาย่าอุรัสยาเนี่ยเล่นเป็น2ตัวละคร ก็คือเป็นกาสลองกับสองปีบ แล้วก็มีบทสนทนา <laughs> แล้วก็อุ้ยเกี๋ยงกับอุ้ยแหม่มเนี่ยมาเล่นเหมือนกับยาย่าเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
อีการฉลอง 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 น้องไม่หยัง เขาจะกินแกงหอย ไปบอกแล้วเหรอวันนี้เงียบได้ เขาจะกินวันนี้ มึงเอาไปแกง ตีไปแกง ตีไปเงี้ย มึงต้องเนี้ย สองปีบ กินวันนี้ จะกินฮับป่อนวันนี้ วันนี้วันฉิน จะกินวันนี้เขาจะกินแกงหอย ได้ เอากูจะไปปล่อย ปีเจ้า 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 หอยปู หอยบัว หอยปู หอยปู หอยยา
อุ้ยเกี๋ยง อุ้ยแหม่ม อุ้ยเหรียญนี่คือมา ร่วมทีมทีหลังใช่ไหมคุณบิ๊ก
อีเหรียญ
อ่า ใช่ครับ
ที่หลัง
อันนี้ก็จะมาทีหลังมาได้ประมาณสักเท่าไหร่นะ
ปีละ
หนึ่งปีครับ
อืม
หลังครับผม
ค่ะ
ซึ่งใช่ครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนแรกที่อุ้ยเกี๋ยงเริ่มเล่น TikTok เนี่ย ก็ เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่ใช่ไหม คุณบิ๊ก
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วตอนอุ้ยเกี๋ยงเนี่ย มีเพื่อนมาต่อบทกันด้วยเนี่ย ก็คือคุณบิ๊กต้องไปจูงใจโน้มน้าวยังไง หรือว่าคุณยายทุกคนเต็มอกเต็มใจเห็นอุ้ยเกี๋ยงเล่นก็มาเล่นด้วย
อ๋อจริงๆว่าก่อนหน้านี้เขาก็จะเห็นคุณยายออกคลิปอยู่แล้วเนาะแล้วก็คือเราไปบอกว่าเดี๋ยวมาเล่นกับวิเกียงมาเล่นละครอะไรเงี้ยครับผมนะทุกคนก็สนใจหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาก็เห็นวิเกียงกับวิแหม่มเนี่ย
เออ
เหมือนออกทีวีด้วยนะอะไรเงี้ยครับออก TikTok ด้วยอะไรเงี้ยทุกคนก็พร้อมที่จะเข้ามาเล่นด้วยอยู่แล้วครับผม
ค่ะ คุณบิ๊กก็คือได้ดาราสมทบมาเรื่อยๆเลย จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสามสาว
ใช่
girl group ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผมนะก็เป็นสามสาวแล้วนะ
สามสาว
มีเพื่อนเยอะเลย
สามสาว girl group แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังทำ TikTok อยู่ทุกๆวันอัดคลิปวันละกี่คลิปคะ หรือว่าสัปดาห์หนึ่งกี่คลิป
ก็ จริงๆแล้วก็จะมีแบบว่าวันวันเว้นวันอย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าตอนแรก ๆ ที่เริ่มปั้นช่องใหม่ ๆ นี่คือวันละคลิปวันละคลิปเลยนะ หนักเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผมนะปกตินี้ตอนที่เริ่มอะไรเงี้ยทำทุกวันเลยครับผมนะ ทำทุกวันมาตลอดเลยครับผมนะตอนนี้ก็แบบว่าอ่ะ ให้ยายพักบ้างอะไรเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็คือให้ยายถ่ายวันหนึ่งแล้วก็ให้พักวันหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ดีใจขนาดไหนที่ช่องมีคนติดตามเยอะขนาดนี้อะคุณบิ๊ก
โอ้ดีใจมากเลยครับผมไม่คิดว่าทุกคนจะชอบคุณยายเยอะขนาดนี้เนาะทุกคนแบบว่าโอ้ให้กำลังใจทุกทางเลยครับผมนะตอบคอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์ให้กำลังใจยายอย่างเงี้ยพยายามแบบว่ากดหัวใจให้เยอะมากอย่างเงี้ยแล้วก็คอย support ทุกอย่างเลยครับผม
ค่ะค่ะ
กินนะ
นั่นก็คือที่มาของช่อง TikTok แล้วก็แฟนเพจอุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนนะคะ ได้รู้จักและได้ทราบความเป็นมากันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับอุ้ยทั้ง 3 ท่านกันต่อนะคะว่า สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันให้ความสุข มันให้ความบันเทิง แล้วก็ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไร เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านค่ะพักกันสักครู่แล้วกลับมาคุยกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ยังคงอยู่กับคุณบิ๊ก ลิขิตวงศ์ธนวรวัฒน์ผู้ก่อตั้งช่อง TikTok แล้วก็แฟนเพจอุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อน พร้อมกับดาราทั้ง 3 ท่านนะคะ อุ้ยเกี๋ยง อุ้ยแหม่ม แล้วก็อุ้ยเหรียญค่ะ กลับมาคุยกันต่อค่ะ อุ้ยเกี๋ยง ดีใจไหมเนี่ยดังดังตอนนี้ดังแล้วเนี่ย
เรา
อุ้ยเกี๋ยงเนี่ยโอ้ไปไหนมาไหนคนรู้จักทั่วเลยอุ้ยดีใจไหมคะ
ดีใจขอบคุณหลายๆ
อุ้ยแหม่มอุ้ยแหม่มอุ้ยแหม่มละเจ้าดีใจก็เจ้า
โอ้ม่วนขนาดวิจัยแต่ไปเขากินเขาไปหันเขาไปโลไปสบาย
<laughs> แล้วอุ้ยแหม่มอุ้ยแหม่มนี่ไปไหนคนทักไหมคะไปไหนคนมาทักไหม เป็นคนดัง
ครับ
ไปไหน
แล้วเนี่ยเป็นคนดังแล้วเนี่ย
เอาไปไหนคนทักไหมอุ้ย
ชักยาวใจหูด้วยมันซ้ำ
ขอลายเซ็นตัวก็เจ้าขอลายเซ็นตัวก็
ขอลายเซ็นด้วยก่อน
ลายเซ็น
ดีก่อน
ยายไปจ้างเจ๊ง
บ้าจ้างเซ็นไม่เป็น
เซ็นไม่เป็นแค่ถ่ายรูปด้วยเนาะถามบอกเนี่ย
เซ็นไม่เป็น ถ่ายรูปได้อยู่
ถ่ายรูปแล้วถ้าถ่ายรูปทำยังไงแล้วบอกเนี่ยแหละเวลา
ถ่ายรูปถ่าย
โอ้แต่แพ้แล้วแบบ mini heart ได้ด้วย อุ้ยเหรียญอุ้ยเหรียญเอาถามอุ้ยเหรียญหน่อยอุ้ยเหรียญนี่มารวมตัวทีหลังเลยเนี่ยสนุกไหมคะไปอยู่กับเพื่อนๆ
สนุกเจ้าสบายดี
เออ
<laughs> สบายดีไปไหนก็ไปด้วยกัน
อุ้ยเหรียญ
ไปเล่นแสดงไหนไปด้วยกัน สบายอยู่บ้านมันเงียบมันเหงา
ค่ะ อุ้ยเหรียญ
เอามาหันมาเล่นสนุกกับมาเล่นกับเขา
อืมโอเคเอาแบบ
อุ้ยเหรียญนี่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอุ้ยเหรียญ
ไม่
73เจ้า
อ๋อนี่สาวกว่าเพื่อนใช่ไหม สาวกว่าเพื่อนในเกิร์ลกรุ๊ป
เป็นรุ่นน้องครับ
เป็นรุ่นน้องเจ้า
ใช่ไหม อุ้ยเหรียญนี่73อุ้ยเกี๋ยงตอนนี้เท่าไหร่
จ้า
ไม่เกี่ยงเท่าไหร่เกี่ยงบอกอายุหน่อย
จะ 90แล้วเนี่ย
83
ไม่ใช่80 89ครับผม
89ก็มานี่แล้วฮะบอก
จำไม่ได้89แล้วก็อุ้ยแหม่มเท่าไหร่ครับ
อุ้ยแหม่มเท่าไหร่
อุ้ยแหม่ม
83เจ้า
83
แต่ละคนยังสาวๆอยู่เลยนะแล้วเนี่ยแล้วพอตอนเราถ่ายคลิปใช่ไหมคุณบิ๊กเราต้องให้อุ้ยทั้ง3ท่านเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวท่านแบบมีคำแนะนำไหมต้องปรึกษาหารือกันไหมหรือว่าเนี่ยแต่งตัวสายแบ๊วอย่างเงี้ยเหมือนอุ้ยแหม่มอย่างเงี้ยหวานๆ
ครับ
เสื้อผ้าวัยรุ่นอย่างเงี้ยนี่ทำยังไง คุณบิ๊กเกลี้ยกล่อมยังไง
อ๋อ ก็จริงๆผมให้เขาใส่อยู่แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลัวว่าเขาจะมาว่าไหมอะไรเงี้ยครับผมแต่เขาก็มีแบบว่าอายอยู่อะไรเงี้ยครับกลัวว่าคนอื่นเขาเห็นแล้ว
น้อยของน้อย
จะ มาว่ายายหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็บอกว่าไม่มีใครเห็นหรอกเราถ่ายกันในบ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็แต่สุดท้ายก็ออกทั่วประเทศครับผม
ค่ะ
<laughs> แล้วก็คุณยายเห็นคลิปแล้วแล้วก็เขาก็บอกว่าน่ารักดีครับชอบครับตั้งแต่นั้นมาก็ ไม่เป็นไรครับเขาก็บอกว่าใส่ก็น่ารักดีครับผม
แสดงว่าตอนแรกเนี่ยคุณบิ๊กหลอกล่อก่อนแต่
ใช่ครับ
<laughs> พอตอนหลังเนี่ยคุณยายยินยอมพร้อมใจแล้วพอมันออกมาน่ารักใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับผม
อุ้ยแหม่มชอบไหมคะใส่ชุดอย่างนี้ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบอยู่เจ้า
ใช่ ชอบมาก
ชอบมากมาก
สวยไหมเรารู้สึกมั่นใจไหมเวลาเราใส่ชุดอย่างเงี้ยวัยรุ่นมากเลย
ม่วนดู
ๆมั่นใจไหม
มั่นใจเจ้า กลับมาเป็นสาวข้าง
อันนี้ ระหว่างคุณบิ๊กระหว่างอุ้ยแหม่มอุ้ยเกี๋ยงแล้วก็อุ้ยเหรียญเนี่ยใครจับแต่งตัวง่ายที่สุด
อ่าอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอ่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแหม่มครับผมง่ายสุดเพราะว่าตัวเล็กที่สุดครับผม
ตัวเล็กที่สุดแล้วดูเหมือนว่าชอบแต่งตัวด้วยใช่ไหมชอบแต่งตัวกว่าสองท่านด้วยใช่ไหม
ตัวเล็กที่สุดก็คือ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะแล้วเวลาที่พอจับแต่งปุ๊บเนี่ยอุ้ยแหม่มนี่มาก่อนเลยอุ้ยแหม่มสวยก่อนเสร็จสวยเสร็จก่อน
ใช่ ใช่ครับอันนี้อุ้ยแหม่มก็ เป็นหัวหน้าแก๊งครับผมและนำทีมทุกคนครับผม
อุ๊ยแหม่มเป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว
แต่งหน้าก็เก่งครับแต่งหน้าเก่งแต่แต่งชุดเก่งแล้วก็ taste ก็ดีด้วยครับ
โอ้โหสายแฟร์สายแฟชั่น
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ยายเหรียญก็มาทำคอนเทนต์อาหารด้วยครับชอบการทำอาหารเมนูแกงปีครับผม
แกงหัวปลีใช่ไหม
ใช่แกงปีครับผม
ค่ะค่ะตอนหลังเนี่ยโฆษณาเข้าเยอะเลย
ใช่ครับ
คุณบิ๊ก มีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์เรื่องนี้ยังไงคือตอนแรกเนี่ยเราทำเนี่ยเราคิดเราหวังเป้าถึงขนาดที่มันจะมีรายได้อะไรแบบนี้ไหม
อืมจริงๆก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนี้เลยนะครับผม
เออ
ไม่ได้คิดถึงขนาดนี้เลยคิดแค่ว่าประมาณว่าอยากทำช่องเฉยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีโฆษณาที่เหมือนประมาณว่าเหมือนใน
อืม
YouTube อะไรเงี้ยครับที่แบบว่าโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วอาจ
ค่ะ
จะแบบว่าไปทำช่อง YouTube ทำอาหารทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยแค่คาดหวังแค่ตรงนั้นเฉยๆแต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังถึงว่าจะมีแบรนด์ต่างๆที่จะเข้ามาจ้างอะไรเงี้ยยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับ
แล้วพอเริ่มมีการติดต่อเข้ามาเนี่ยคุณบิ๊กดีใจขนาดไหนมันรู้สึกต้องปรับตัวมากขึ้นไหมคือคิดว่ามันประสบความสำเร็จไหมช่องเราเนี่ย
โอ้ดีใจมากเลยนะครับผม
<laughs>
รู้สึกว่าโหเขาเห็นแบบว่าช่องเราเหมาะกับการให้เขาโฆษณาแบรนด์เลยอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
ดีใจมากแล้วงานโฆษณาตัวแรกนี่คือแบบว่า ผมตั้งใจทำมากมากเลยครับผมแบบว่าคิดวิเคราะห์3
ค่ะ
วันเลยครับผมทำบทอะไรเงี้ยแล้วก็ซ้อมกับคุณยายด้วยอะไรเงี้ยอยากให้
เออ อืม เออ
ทำโฆษณาทุกอย่างให้ออกมาดีมากอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะตอนนี้เนี่ยก็เลยมีสปอนเซอร์หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆกลายเป็นรายได้หลักแบบที่คุณบิ๊กไม่ต้องกลับกรุงเทพแล้วใช่ไหม
ครับ อ๋อใช่ครับผม
<laughs> เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นจากการหนีโควิดกลับบ้านไปอยู่เชียงรายเอากลายไปเป็นได้ธุรกิจกลายเป็นมีรายได้จากการชวนอุ้ยทั้ง3ท่านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุ้ยเกี๋ยงจุดเริ่มต้นเนี่ยมาทำ
ไม่ได้กลับครับ ใช่
TikTok กันก็เลยกลายเป็นตอนนี้คืออยู่บ้านได้เลยทำสบายๆงานเข้าตลอดอย่างนั้นใช่ไหมคุณบิ๊ก
ใช่ครับผม
อืมค่ะค่ะ เวลาที่มีรายได้เนี่ยคุณยายดีใจไหม
ดีใจเจ้า ดีใจอยู่
อื
อยู่บ่ได้บ่ก็บอกฉันบ่ม่วน
ม อืม อืม
ไปเล่นน้อยๆนี่น้อยก็ยังดีอยู่ม่วนดี
เออเออได้สตังค์ตัวเนาะ
เจ้า ขอโฆษณาเยอะ ขอโฆษณาเยอะๆเด้อ
คุณบิ๊กจะอธิบายคุณยายด้วยใช่ไหมว่าอันนี้คือเป็นงานลูกค้านะอันนี้คืองานที่เราทำกันเองนะสนุกสนุกนะแล้วถ้างานลูกค้าเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีแบบ ต้องสั่งมาว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้เราก็ทำตามสั่งได้คุณยายก็ให้ความร่วมมือหมดใช่ไหมคุณบิ๊ก
ใช่ครับผมนะก็ ดีใจมากครับที่คุณยายแบบ ไม่งอแงเลยครับ
อืม
แบบอยากให้ทำอะไรอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยคุณยายก็บอกว่าจัดให้ได้หมดเลย
อืม โอ้โฮ
อะไรแบบนี้เลยครับ
เอาสตังค์เนาะเอาสตังค์ไว้ก่อนเนาะเปิ้นให้ยะหยังก็ยะเนาะ
จัดให้ทุกอย่าง
เอาจากไว้ก่อน
ใช่
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทิ้งท้ายข้อคิดและแรงบันดาลใจที่พวกเราจะได้รับจาก อุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนรวมทั้งคุณบิ๊กหลานชายที่ปั้นช่องนี้ขึ้นมาค่ะสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะคะมาแบ่งปันพลังและแรงบันดาลใจจากอุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนรวมทั้งคุณบิ๊กกันค่ะว่าการที่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่สดใสท้าทายกระชากวัยแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็กลายเป็นมีคนชอบมีคนติดตามกระทั่งมีสปอนเซอร์หลั่งไหลเข้ามามีรายได้เข้ามาอีกเนี่ยทุกท่านในที่นี้เนี่ย ชีวิตเปลี่ยนยังไงมีความสุขยังไงที่อยากจะแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะอ้าวอุ้ยเกี๋ยงก่อนเลยเจ้าของช่องอุ้ยเกี๋ยงมันมีความสุขยังไงตอนนี้อยากจะบอกผู้ชมยังไงคะ
มันสนุกดีกินก็ได้กินดีอะไรอะไรก็กินได้เขาเอามือกินหมดอ่ะ นะ สบายอยู่บ้านเรา
รายได้เนาะรายได้เป็นไงบ้าง
รายได้ก็ได้ รายได้ก็ดี รายได้ก็ดี
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เอาใจเวลาว่างเป็นประโยชน์
นี
เอาหมด่ไปไหนไปเนี่ยอยู่บ้านนั่นก็ได้ เจ้าต้องมาเล่นหลายๆมาเล่นแล้วมูแม่หมุนเลยอ่ะ สนุกดี กินก็ได้กิน ตังก็ได้ไส้ก็เต็ม
ได้แต่งตัวงามๆตัวเนาะได้แต่งตัวงามๆตัวเนาะ
กินก็ได้กินสบาย ก็เป็นสาวแล้วหนึ่งครั้ง
อุ้ยเหรียญอุ้ยเหรียญ
อ่ะ วิเกียรติรู้สึกยังไงบ้าง
เจ้าเจ้า
รู้สึกยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกเจ้าสบายมาก
แล้วเราเชิญชวนว่า
เชิญชวนมาจะมาเล่นด้วยกันก็มาเลย
มาเล่น
อืม
กินก็ได้กินเงินก็ได้
อืม
สบายมาก
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่ข้าง
เงินก็ได้ใช้ก็เต็ม
ง่อมอยู่บ้าน
ได้เวลาว่างบ้านง่อม ไปเหดูตัวเอง
เออ
ลูกหลานหาแซ่หมดนะ
คุณบิ๊กอยากจะแบ่งปันแรงบันดาลใจยังไงให้กับทุกๆครอบครัวให้ลุกขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าพี่หนิงมองเห็นว่าไม่เพียงแต่มันจะคุณยายบอกว่าสนุกคุณยายบอกว่าได้มาทำกิจกรรมร่วมกันได้สดใสสดชื่นได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ว่าพี่หนิงมองเห็นความอบอุ่นที่คุณบิ๊กได้อยู่ใกล้กับคุณยายแล้วคุณบิ๊กเนี่ยอยู่บ้านและตอนนี้คือไม่กลับกรุงเทพแล้วมีอะไรอีกบ้างที่คุณบิ๊กอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆที่ทำอยู่ตอนนี้บ้าง
ครับผม ก็อยากที่จะแบ่งปันให้ครับว่าตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพเนาะแล้วครอบครัวทุกคนก็ทำงานอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะหาเลี้ยงยายด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าพอผมย้ายมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย มันทำให้เราสร้างรายได้ได้เนาะแล้วก็แม่ของผมที่อยู่กรุงเทพอะก็กลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเราได้มาทำคอนเทนต์ที่บ้านอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบว่า
อืม อืม อืม
ทำให้ยายไม่เหงาด้วยครับแล้วก็ทุกคนครอบครัวทุกคนก็กลับมารวมกันนะครับเป็นครอบครัวใหญ่เลยครับที่ไม่ได้ไปไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรเงี้ยครับกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็เป็นคอนเทนต์แล้วเราก็พอเราทำคอนเทนต์ไปอะไรเงี้ยก็มันเหมือนเราใช้เวลาว่างเนาะแบบว่า
อืม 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 อืม
ถ่ายที่บ้านอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบว่าออกไปไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เราใช้ เหมือนทรัพยากรที่มีอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นเหมือนแบบว่าของที่เรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอา
อืม
มาถ่ายอะไรเงี้ยมีเสื้อผ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็หรือว่ามีอุปกรณ์อยู่แล้วแล้วก็มีของใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยถ้าจะเข้าแสดงก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยหรือว่าอาหารที่เรามาถ่ายอะไรเงี้ยเป็นเมนูที่เป็นสูตรต่างๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เราก็สามารถที่จะหยิบขึ้นมาใช้ได้เป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมอืม อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแบ่งปันให้กับพวกเรายังไงอยากจะแบ่งปันให้กับครอบครัวอื่นๆหรือว่าคนที่อยากจะลุกขึ้นมาทำช่อง TikTok หรือทำเพจณตอนนี้ก็คือยังสามารถทำได้ใช่ไหมยังมีโอกาสยัง มีช่องทางที่จะเปิดให้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นใหญ่อินฟลูเอนเซอร์สูงวัยแบบนี้ยังได้อยู่ไหม
ได้ครับผมตอนนี้ก็เหมือนว่ายังอยู่ในช่วงที่กำลังมาอยู่อะไรเงี้ยครับเป็นคนที่ประมาณว่าทุกคนอยากเสพคอนเทนต์อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็แบบว่าเหมือนจับโทรศัพท์แล้วก็ว่างพร้อมที่จะดูอะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะถ้าสมมุติว่าเรามีไอเดียเรามี
อืม อืม อืม
คอนเทนต์อะไรที่อยากเสนออะไรเงี้ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าที่จะแชร์เรื่องราวอะไรไปหรือว่าไลฟ์สไตล์ในเรื่องราวของชีวิตที่เราอยากเสนออะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยถ่ายแล้วก็อัพเข้าไปทุกช่องทางที่มีได้เลยครับผม
อืม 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 อืมอืมอืมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นประเด็นที่สร้างสรรค์เป็นคอนเทนต์ที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับช่องอุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนนี่เองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะทั้งคุณบิ๊กอุ้ยแหม่มอุ้ยเกี๋ยงแล้วก็อุ้ยเหรียญค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้ทีมงานอุ้ยเกียงและผองเพื่อนและดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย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 
เย้
บายบาย